สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันนะคะในรายวิชา สุขศึกษาพลศึกษา ทชหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับประถมศึกษานะคะ กับครูออฟนางสาวจิรพรพิมตา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็น แนวทางเพื่อให้นักศึกษาได้ศึกษาในการทำข้อสอบปลายภาคนะคะ เรามาเริ่มกันในข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์ส่วนใด ทำหน้าที่สัมพันธ์กัน กอไก่ ปอด ไต ขอไข่ ตับ ปอด คอควาย ไต หัวใจ งองู หัวใจ ปอด เฉลยนะคะ กอไก่ เนื่องจากทั้งปอดและไตทำหน้าที่ขับกรองเลือด ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ที่สำคัญของผิวหนัง กอไก่ ห่อหุ้มปกคลุมร่างกาย ขอไข่ ป้องกันการอักเสบของเนื้อเยื่อ ขอควาย ส่งความรู้สึกไปยังเส้นประสาทใต้ผิวหนัง งองู ป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้าหรือระเหยออกจากร่างกาย เฉลย ขอไข่นะคะ ซึ่ง หน้าที่สำคัญของผิวหนังก็คือทั้งห่อหุ้มปกคลุมร่างกาย ส่งความรู้สึกไปยังเส้นประสาทและป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้า หรือระเหยออกจากร่างกาย ข้อสาม อวัยวะส่วนใดทำหน้าที่สูบฉีดเลือดแดงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย กอไก่ ปอด ขอไข่ หัวใจ คอควาย สมอง งองู เส้นเลือดใหญ่ เฉลยนะคะ ขอไข่ ซึ่ง หัวใจเนี่ยมีหน้าที่หลักในการสูบฉีดเลือดแดงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ข้อสี่ ถ้าเราไม่ต้องการเป็นโรคกระเพาะอาหารควรทำอย่างไร กอไก่ รับประทานอาหารเมื่อรู้สึกหิว ขอไข่ รับประทานอาหารรสเปรี้ยวจัด คอควาย รับประทานอาหารตรงเวลาทุกมื้อ งองู รับประทานอาหารและของว่างทั้งวัน เฉลยนะคะ คอควายค่ะ เนื่องจากว่าอาหารเนี่ยมีความสำคัญกับชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะ ควรรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ และตรงเวลาด้วยค่ะ ข้อห้า ครอบครัวดีมีคุณภาพต้องทำอย่างไร กอไก่ วางแผนชีวิตและอนาคต ขอไข่ วางแผนชีวิตและครอบครัว คอควาย วางแผนเรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจ งองู วางแผนเรื่องอนาคตของลูกไว้ล่วงหน้า เฉลยนะคะ ขอไข่ค่ะ คือจะต้องมีการวางแผนชีวิตและครอบครัว ข้อหก ข้อใดไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความรุนแรงในครอบครัว กอไก่ การโต้เถียงด้วยถ้อยคำและอารมณ์ที่ไม่ดี ขอไข่ การทำร้ายร่างกายของสมาชิกในครอบครัว คอควาย การบังคับให้รับผิดชอบทำงานบ้านของสมาชิกในครอบครัว งองู สมาชิกในครอบครัวดูถูกเหยียดหยาม ไม่ให้เกียรติกัน เฉลยนะคะ คอควาย ซึ่งการโต้เถียงกัน การทำร้ายร่างกาย รวมถึงการดูถูกจากสมาชิกในครอบครัว ล้วนเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความรุนแรงในครอบครัว ข้อเจ็ด ข้อใดเป็นวิธีการแก้ไขปัญหา เมื่อเกิดความขัดแย้งในครอบครัวได้ดีที่สุด กอไก่ พูดคุยกันด้วยอารมณ์ ขอไข่ การใช้อารมณ์ขู่ คุกคาม ดื้อรั้น คอควาย ยอมรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน งองู ใช้ความคิดของตนเองเป็นหลัก เฉลยนะคะ คอควาย การยอมยอมรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน จะเป็นการแก้ปัญหาความขัดแย้งครอบครัวได้ดีที่สุดค่ะ ข้อแปด ข้อใดไม่ใช่การสร้างสัมพันธ์ที่ดีของบุคคลในครอบครัว กอไก่ มีความเข้าใจกัน ดูแลเอาใจใส่กัน ขอไข่ พูดจาดีต่อกัน โอบกอด และปลอบใจกันเมื่อทุกข์ คอควาย ยอมรับความคิดเห็นของสมาชิกในครอบครัว งองู ถือตนเป็นใหญ่ ไม่ฟังความคิดเห็นของคนในครอบครัว เฉลยนะคะ งองู การถือตนเป็นใหญ่ไม่ฟังไม่ฟังความคิดเห็นของคนในครอบครัว ไม่เป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีของบุคคลในครอบครัว ข้อเก้า ข้อใดกล่าวถูกต้อง เปิดใจรับฟัง แสดงให้ลูกเห็นว่า พ่อแม่มีความสนใจในเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ ขอไข่ หัวเราะ ล้อเลียน หรือแสดงให้ลูกเห็นว่าคำถามเรื่องเพศของลูกเป็นเรื่องตลก คอควาย ห้ามปรามเมื่อได้ยินคำถามที่แสดงความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องเพศของลูก งองู ไม่ควรพูดคุยกับลูกเกี่ยวกับเรื่องเพศเด็ดขาด เฉลยกอไก่ค่ะ การเปิดใจรับฟังแสดงให้ลูกเห็นว่าพ่อแม่มีความสนใจเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ ข้อ สิบ ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนสอดคล้องที่สุดเกี่ยวกับพัฒนาการทางเพศ กอไก่ ชูชาติอายุ สิบเจ็ด ปี ทำงานรับผิดชอบดูแลครอบครัว ขอไข่ ธานีอายุ สิบห้า ปี ไม่ชอบยุ่งกับใครจึงทำงานคนเดียว คอควาย น้ำใสอายุ สิบห้า ปี ไม่ไปช่วยแม่ขายของเพราะกลัวเพื่อนล้อ งองู ประภาสีอายุ สิบเจ็ด ปี ชอบร้องเพลงจึงไปประกวดร้องเพลง เฉลยกอไก่นะคะ ชูชาติอายุ สิบเจ็ด ปี มีความรับผิดชอบช่วยดูแลครอบครัว ส่วนงานที่นักศึกษาจะต้องไปค้นคว้าและทำรายงานนะคะ ครูให้ทำเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการทางเพศในแต่ละช่วงวัยค่ะ